สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการขจัดคราบของยางผลไม้ที่ติดกับเสื้อของเรานะครับนี่นะครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เรานำเสื้อที่เปื้อนเนี่ยไปล้างด้วยน้ำเย็นก่อนทันทีเลยนะครับ ล้างเลย ล้างไว้นี่นะครับ ล้าง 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 ล้างแล้วเราก็บิดให้แห้งแล้วเราก็เอาเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ เราจะไปดูขั้นตอนที่สองกัน ขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะนำน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเนี่ยไปแช่ไว้ในผ้าที่เราเพิ่งล้างไว้ตะกี้นะครับ น้ำในน้ำเย็นตะกี้ เป็นเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ มานะครับ หลังจากผ่านไปแล้ว 15 นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มา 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 นี่ครับ เป็นโฉมหน้าที่เราแช่น้ำร้อนไว้นะครับ มันก็จะออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่ 3 เราก็จะนำนี่นะครับผงซักฟอกลงไปขัดนะครับ ใช้แปรงขนนุ่มในการขัดให้มันออกนะครับ ไปมาดูกันว่ามันจะออกหรือไม่ มาครับ มาดูกันว่ามันจะออกไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ว่าเราขัดเสร็จแล้วมันก็จะเหลือคราบอยู่คราบที่แน่นนะคะ เราจะเอาแอลกอฮอล์นะคะ มาชุบกับผ้าสำลีตรงนี้นะคะ
เราจะนำไปเช็ดกันนะครับ ดูว่า
เสร็จแล้วเราก็นำไปเช็ดหรือว่าเอาไปแปะไว้ตรงคราบที่แบบแน่นๆ
มันจะ
นักเรียนได้อะไร
มา เรามาดูกันว่าหลังจากผ่านไป 5 นาทีแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ
นะคะ
เมื่อครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราจะ คราบมันก็จะสลายตัวออกนะคะ เราก็จะมาขัดอีกรอบ
ขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ
มันออก
เราจะขัดโดยไม่ใช้ผงซักฟอกนะครับ เราจะขัดโดยการที่เรายังมีน้ำแอลกอฮอล์อยู่ เราจะขัดไปครับ เริ่มขัดเลย นะครับ ต่อไปจะเป็นการล้างแอลกอฮอล์ที่เราไปแช่ไว้ตะกี้ออกนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะออกไหม มานะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาตากกันนะครับ เพื่อมาดูตอนมันแห้งนะครับว่าคราบเนี่ยมันจะออกไหม นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาดูว่าหลังจากแห้งแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ รอ บ๊ายบาย ครับ หลังจากที่มันแห้งแล้วนะครับ ดูนะครับ ผลประกอบการที่เราทำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ before after ว่าอันก่อนที่เราจะซักแล้วก็หลังเราซักเป็นยังไงนะครับ